เมืองไทยนี่ฝน ยังมีสภาพที่จะใช้ได้ คือจะเล่าให้ฟังว่ามีคนมา มาบ่น ฝนหลวงนี่ทำเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่พอ ไม่ไม่ได้เพราะว่า ไม่ มันแห้งเหลือเกิน เขาไม่ไปดูว่าฝนลงยังไง เขาว่าว่า ฝนไม่พอ แต่ถ้าบอกว่าฝนไม่พอแล้วไม่ทำฝนมันก็ไม่มีฝน เพราะว่า ตั้งแต่เดือน ธันวามาถึงเดือนเมษานี่มันเป็นหน้าร้อน หน้าหน้าแล้ง หน้าหนาวกับหน้าร้อน ต่อกันเป็นหน้าแล้ง มันไม่มีฝน อย่างที่เชียงใหม่ปีหนึ่งแม้จะบนภูเขาซึ่ง เป็นเป็นที่กำเนิด ของ ของเมฆ ควรจะมี ไม่มีเลยเคยไปอยู่ที่ที่เชียงใหม่ ฟ้าสีฟ้า ล้วนไม่มีเมฆสักก้อนเดียวสัก พริ้วอะไรนิดเดียวไม่มี
ปกครองไพร่ฟ้าด้วยความรักด้วยธรรมโดยแท้จริง ราชันผู้ยิ่งใหญ่ ก้องไปทั้งฟ้าดิน พระทรงครองในทศพิธราชธรรม พระชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of Kings King of Kings King of Kings.